เขาเคยถูกเรียกว่าอนาคตของวงการฟุตบอลอิตาลี เขามีทุกอย่างนอกจากความต้องการประสบความสำเร็จ บาโลเตลลี่แจ้งเกิดกับอินเตอร์ตอนอายุแค่ 17 เขาไม่ได้แค่เก่ง แต่กล้าเล่นกล้ายิงและกล้าท้าทุกอย่าง จนกลายเป็นขวัญใจคนทั้งประเทศ กับแมนซิตี้บาโลกลายเป็นคนยิงประตู เปิดเกมในคืนคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นคนเดียวกันที่ก่อเรื่องไม่หยุด ซ้อมสาย ขัดคำสั่งทะเลาะกับโค้ช บาโลเตลลี่กลายเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ แต่ไม่มีใครอยากร่วมงานด้วย แต่ในยูโร 2012 เขาคือพระเอกของอิตาลี ยิงสองลูกใส่เยอรมันเข้าชิงยูโรแบบสุดสะใจ แต่หลังจากนั้นไม่มีอะไรดีขึ้นอีกเลย บาโลกลายเป็นคนที่โลกเคยเชียร์และค่อยๆเลิกหวัง พรสวรรค์อาจพาเขาไปถึงจุดสูงสุด แต่ตัวเขาเองพาเขากลับลงมาสู่จุดต่ำสุด หากชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ